หลังจากทำเอาชาวเน็ตแทบจะนอนกันไม่หลับเลยนะคะ เมื่อเพจดังออกมาบอกใบ้ถึงนักร้องสาวเสียงดีบอใบไม้ ซุ่มจดทะเบียนฟ้าผ่าแห่คอมเมนต์กันลั่นหมายถึงใคร โดยเพจดังนะคะ แย้มประเด็นกระตุกต่อมเผือก เพจหยุดเผือกไม่ได้จริงๆ โพสต์ข้อความพี่กระเทยวงในบอกฉันนักร้องเสียงดีบอใบไม้ ซุ่มจดทะเบียนฟ้าผ่าวันวาเลนไทน์นี้ แกงไม่แกง ล่าสุดค่ะ ค่ายเพลง What the Duck ต้นสังกัดของศิลปินสุดฮอตโบกี้ไลออนได้โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียระบุข้อความว่านักร้องสาวโบกี้ไลออนจดทะเบียนต้อนรับวันวาเลนไทน์จริง รอชมแถลงการพร้อมกันในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้า นาฬิกาแน่นอนค่ะว่าทำเอาแฟนเพลงของศิลปินสาวโบกี้ไลออนต่างพากันตื่นเต้นมากมายเลยนะคะ ภายหลังจากที่ค่ายได้โพสต์ออกมา และเฝ้ารอเวลาแถลงการว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรออกมาในการจดทะเบียนวันวาเลนไทน์นี้ และบางคนก็ยังทายอีกว่าหรือนี่จะเป็นเพลงใหม่กันแน่ค่ะ